ขึ้นแล้ว อยู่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 ใจ ไอ้เหี้ยติดแล้ว โอ้หลุดไปแล้วเน็ต หลุดไปแล้ว ไม่ได้ ใหญ่มาก ไม่เข้าเลยอะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ปางอยู่ไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เชี่ย โอ้โห
เอามือไปจับสายเลยดี
เออ ตัวไม่ใหญ่มันติดข้าง ติดใต้คางอะ นึกว่าใหญ่ โอ้โห เกี่ยวใต้คางนึกว่าตัวโต คิดว่ามันหลุดอะมันนิ่งเลยไม่ไปไหนเอามือจับสาย ดึงออกไปเฉยเลย
ดีมือไม่แหก
เออพันนิ้วเนี่ยนะเมื่อกี้ เย้ตามมาสามกิโลเมตร เออเหนื่อย แต่คันแม่งไม่ลงเลยนะ ไม่ลงแต่มันมันไปพันเนี่ย
ติดก็ติดตื้นๆเองครึ่งสายช็อคเองไม่ถึงครึ่งสายช็อคเลยลอยๆอยู่
ลงไม่ได้ โอ้โหลงไม่ไหวคันนี้แล้วเนี่ย